ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาขายสกุชี่ล็อตใหม่นะครับ ก็มีเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อ ID Line STY7472 Facebook Squishy King IG Squishy_king_shop นะ ก็สามารถสั่งได้ใน IG ได้แล้วก็ต้องติดตาม IG ไว้นะ เพราะว่าจะให้เลขแท็กใน IG เพราะว่าขี้เกียจเลื่อนให้แต่ทีละคนเพราะมันเยอะมากๆนะ ก็ค่าส่งเริ่มต้นลงทะเบียน 30 EMS 50 นะครับ ไม่รับผ่อนไม่รับจอง แล้วก็ พร้อมโอนในขณะที่สั่งนะครับ ถ้าไม่พร้อมโอนในขณะที่สั่งก็ไม่ขออนุญาต จะยังไม่รับออเดอร์เนาะ ก็รับโอนธนาคารไทยพาณิชย์ Wallet ก็ Wallet รับบุญเติมเซเว่นแอป Wallet เนาะทุกช่องทางเลยก็เดี๋ยวไปดูสกุชี่อย่างแรกกันเลย อย่างแรกนะก็จะเป็นโมจิแบบนี้ก่อนนะ ก็จะเป็นโมจิรสช็อกโกแลตนะกับรสส้มนะ ป้ายติด 300 นะครับ ขายราคาชิ้นละ 45 บาทนะครับ ชิ้นละ 45 บาทเท่านั้นนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นปลาแบนนะครับ เป็นลายโกเดทามะ เป็นของซาริโอนะ อันนี้ราคาชิ้นละ 60 บาท จะเป็นปลาแบนนะ 60 บาท ถ้าเอาก็แคปภาพมา ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะ ก็จะเป็นมินเนี่ยนนะตัวนี้ น่ารักมากนะ เป็นของแท้นะ เป็นของญี่ปุ่นนะ นี่เป็นของแท้ ราคาชิ้นละ 60 บาทนะครับ ถ้าใครเอาก็แคปภาพมาได้เลยนะ 60 ต่อมานะครับก็จะดูราคาเป็นของแท็กเนาะ ก็อย่างแรกก็จะเป็นอันนี้เลย จะเป็นไข่แบบนี้เลยนะนี่ ไข่ก็จะมี2ลายนะนี่ ก็จะมีเป็นลายนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ ตัวนี้จะมีแท็กให้นะ ตัวนี้จะมีแท็กให้นะ แท็กคือถอดออกไปนะ เพราะมันหลุดง่ายนะ ก็ราคาชิ้นละ 55 บาท ถ้าเอาก็แคปภาพมาได้เลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นซูมิโกะแบบนี้เลยนะ ซูมิโกะแบบนี้เลย นี่นะ น่ารักมากๆนะ ชิ้นละ 60 บาทเหมือนกันนะ ตัวนี้ไม่ค่อย slow นะ นุ่มๆ6ต่อมานะครับก็จะเป็นเคปกูเดทามะนะครับ ไม่มีแท็กเนาะ 50 บาทนะ ไม่มีแท็ก ต่อมาก็จะเป็น นี่เลยนะครับ จะเป็น Super Duper Duck นะครับ นี่นะ เป็นของดิสนีย์แลนด์นะครับ ชิ้นละ 80 บาทนะครับ ชิ้นละ 80 ใครเอาก็ขายภาพเลยนะ 80 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นหัวใจ เนี่ยก็จะเป็นหัวใจของป๊อปปูล่านะ เป็นสีขาวนะ เนื้อนุ่ม slow มากๆ ชิ้นละ 90 บาทนะครับ ถ้าใครเอาก็ขายภาพมาเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นคาเฟ่ดีเอ็นแบบนี้เลยนะนี่ จะเป็นมาการองคาเฟ่ดีเอ็นสีม่วงนะ ราคาชิ้นละ 60 บาทเหมือนกัน ใครเอาก็ขายภาพเลยนะ จะเป็นมินิ ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะ จะเป็นโดนัทนะ เป็นของแซมมี่เดอะแพทริเซียนะนี่ ชิ้นละ 60 บาทเหมือนกันนะครับ สปริงก็จะหลุดๆนะครับ ใครเอาก็ขายภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นขนมปังก้อนของดิสนีย์นะครับ มี2ลายนะ อันนี้ก็จะเป็นกูเดทามะ กูเดทามะ 100 บาทนะครับ ขอขายกัน120เนาะ แล้วก็ตัวนี้ให้ 95 นะคะ แพ็กเกจไม่ใช่ original แล้วก็มีแพ็กเกจบางๆนะ มีแพ็กเกจแบบ เป็นบางที่นะครับ ใครก็ขายภาพเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นน่าจะเป็นโดนัทนะ เป็นของไดโซญี่ปุ่นนะ เป็นของไดโซประเทศญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่ของไทยเนาะนี่นะ จะเป็นไดโซของญี่ปุ่นเลย นี่นะครับราคาชิ้นละ65 บาทนะครับใครเอาก็ขายภาพมาเลยนะ65ต่อมานะก็จะเป็นแตงโมของคาวาอิสกุชี่นะอันนี้ชิ้นละ50 บาทเท่านั้นนะใครเอาก็ขายผ้ามาเลยนะ50 บาทมีลมนะบีบไม่ค่อยได้ นี่นะสโล50 บาท ต่อมานะก็จะเป็นก้อนเค้กแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ไม่มีกล่องมานะไม่มีกล่องมาชิ้นละ70 บาทเท่านั้นไม่มีกล่องนะถ้ามีกล่องแล้วก็ขาย90นะไม่มีกล่องนะเนื้อดีมากเหมือนเดิมนะ70 บาทนี่นะก็จะเป็นมินิบันซาลาเปาของคิบุนะครับชิ้นละ70 บาทเหมือนกันนะน่ารักนะ70 บาท ต่อมานะก็จะเป็นส้มนะนี่คือลืมรีวิวนะราคาชิ้นละ10 บาทนะครับ อันนี้คือล็อตที่เราขายดีมากๆนะก็อันนี้คือได้มาแค่ชิ้นเดียวนะ10 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นทับทิมแบบนี้เลยคือแบบลูกแบบน่ารักมากๆอ่ะนี่เอ้ยขอโทษนะ ก็นี้นะครับจะเป็นของแบรนด์อีดิกแบบนี้เลยนะนี่ เป็นของเน็กอีดิกแท้นะคือแบบเนื้อดีมากถ้าใครแบบอยากได้สกุชี่แท้แบบเนื้อดีคือแนะนำตัวนี้นะเพราะว่าเนื้อดีมากจริงๆ คือแบบอยากเก็บมากๆอ่ะแต่ว่าแบบเอามาขายดีกว่าเพราะว่าเราชอบแบบมินิไงต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะก็จะเป็นเต่าเรื่อยๆนะตัวนี้คือมันมีแบบเป็นแบบรอยแคกแบบตรงกระดองแค่นิดเดียวอ่ะมีแค่แบบ 2-3 ที่อ่ะทุกคน แล้วคือแบบเนื้อดีมากคือแบบรสแต่ก่อนที่เคยเอามาแบบแตกทั้งกระดองแล้วก็ขายแบบ80 60 70อ่ะแต่ว่าอันนี้คือมีนิดเดียวจริงๆนะราคาชิ้นละ80 บาทนะครับใครเอาก็ขายผ้ามาเลยนะ80 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นปลาไทยกิแบบนี้เลยนะครับนี่กล่องคือจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะก็ให้ราคาชิ้นละ80 บาทนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นนางฟ้าแบบนี้เลยนะครับเป็นของ Toy Box Shop นะคือน่ารักมากๆแบบเล็กกระจิ๋วจิ๋วอ่ะคือแบบน่ารักมากแต่ว่าตัวนี้มีตำหนินะก็เลยขายให้ราคาถูกชิ้นละ70 บาทนะครับเดี๋ยวให้ดูตำหนินะ นี่นะตำหนิก็เป็นแบบนี้นี่นะเดี๋ยวให้ดูทีละจุด โอเคนี่นะตำหนิก็จะเป็นตรงหัวใจตรงปีกมันนะแล้วก็ตรงนี้นิดนึงแล้วก็เป็นหนึ่งนะเดี๋ยวหาก่อน แล้วก็ตรงกลางผมนิดหน่อยนะแล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนนะ เนี่ยแหละมีประมาณนี้เองนะมีเท่านี้เองตัวนี้ชิ้นละ70 บาทคือถูกมากๆแล้วคือตำหนิก็ไม่ได้เยอะมากอะไรมากนะ70 บาทนะครับถ้าใครเอาก็ขายภาพมาเลยนะต่อมานะครับก็จะเป็นแฮมสเตอร์ของไอบูมนะนี่คือแบบตัวเล็กแบบตัวเล็กคือแบบอยากเก็บมากๆอ่ะแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะนี่ติดได้นะ ก็ตัวสกุชี่ก็คือจะมีตำหนิเป็นแตกๆอย่างนี้จากโรงงานมาเลยนะนี่ก็คือเป็นแตกๆทั้งตัว ชิ้นละ90 บาทเท่านั้นนะครับใครเอาก็ขายภาพเลยนะ90 บาทใครเอาขายภาพมาเลยนะครับ90 บาทต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับจะเป็นครีมพับของ Cafe DN ตัวนี้ก็คืออยากเก็บมากๆอีกแล้วคือแบบ อยู่ดีก็อยากเก็บสกุชี่แล้วคือแบบอยากเก็บขึ้นมากอะแบบอยากเก็บเยอะมากตัวนี้คือแพ็กเกจก็จะปิดเป็นประมาณนี้เลยนะครับให้ราคาชิ้นละ95 บาทนะครับถูกมากๆนะคะ Cafe DN เขาขายกัน120 up เลยนะอีก95 บาทนะครับเขาก็ขายภาพเลยต่อมานะครับก็จะเป็นรองเท้าขนมปังแบบนี้เลยนะคือเนื้อดีมากคิดว่ามันจะแข็งหรือว่ามันจะไม่ slow นะแต่คือเนื้อนุ่มนะแล้วก็ slow คือแบบเนื้อดีมากชิ้นละ90 บาทนะคะเป็นของญี่ปุ่นนะนี่น่ารักมากๆ90 บาทนะครับใครเอาขายภาพได้เลยนะถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ต่อมานะครับก็จะเป็นไข่ Miss Candy Egg แบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็คือมีตำหนิแคกตรงนี้นิดเดียวนิดเดียวเห็นปะ นี่นะ ต่อมานะก็จะเป็น Miss Candy Egg แบบนี้เลยนะ นี่น่ารักมากๆ ราคาชิ้นละ80 บาทนะครับใครเอาก็ขายภาพมาได้เลยนะ80 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นแมวแม่ของชิบิเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้คือมีตำหนิจากโรงงานนิดนึงนะตรงนี้ คือมันทับมานะ เป็นแบบนี้เลย ก็คือมันจะเป็นรอยคล้ายแบบนี้นะ คือมันทับมานะนี่ คือเนื้อนุ่มมาก เนื้อดีมากๆ ชิ้นละ100 บาทเท่านั้นนะครับใครเอาขายภาพเลยนะ100 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นนก Toy Box Shop แบบนี้เลย อันนี้คือน่ารักมากๆนะ อันนี้ชิ้นละ100 บาทนะครับ จะเป็นสีฟ้านะ เนื้อดีมาก100 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นวอฟเฟิลนะ นี่เป็นของ Happy Channel นะ ตัวนี้คือแพ็กเกจมันจะปีแบบนี้นะ ตัวนี้เซลให้ 95 บาทนะ 95 บาท ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะ ใครก็ขายภาพเลยนะ 95 บาทนะ เป็นสีขาว ต่อมานะครับก็จะเป็นวอฟเฟิลกาแล็กซี่นะ คือหายากมากกว่าเราจะหาเจอมาขายให้พวกเธอได้ก็คือแบบ นานมากนะ กว่าจะมีมานะ ก็คือแบบชิ้นละ100 บาทเหมือนเดิมนะ นี่แพ็กเกจก็คือใหม่เอี่ยมนะ แพ็กเกจก็ไม่มีตำหนินะ100 บาทนะครับ ใครเอาตัวนี้ก็ขายภาพเลย ต่อมานะก็จะเป็นสับปะรดของคิบุนะนี่ คือน่ารักมากชิ้นใหญ่มากเวอร์เวอร์เลยนะ ตัวนี้แพ็กเกจจะยับยับหน่อยนะ ชิ้นละ90 บาทนะครับใครเอาก็ขายภาพเลยนะ90 บาทนี่ น่ารักมากๆ ต่อมานะก็จะเป็นป๊อปคอร์นแบบนี้เลยนะ คือตัวนี้ก็คือน่ารักแบบน่ารักทุกชิ้นอ่ะ จะบอกให้นะสำหรับรถนี้ที่มาป๊อปคอร์นนะ ไม่เบี้ยวไม่บุบไม่มีตำหนิทุกอย่างนะ สีไม่ลอกไม่อะไรไม่แบนนะ ชิ้นละ100 บาท คือถูกมากไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีใดๆเลยนะ100 บาท ต่อมานะครับก็จะเป็นอัลปาก้าแบบนี้เลยนะ คือตัวนี้คือมางานดีนะ คือแพ็กเกจมันปิตรงนี้แค่นิดเดียวอะตรงนี้แค่นิดเดียว ล็อตที่แล้วคือมาแบบติ ปิสองแถบเลยแล้วคือก็ แต่ตัวนี้คือแบบใครได้ล็อตนี้ไปก็โชคดีไปนะ เพราะว่าตัวนี้คือแพ็กเกจมาสวยนะชิ้นละ100 บาทเหมือนเดิมนะครับใครเอาก็ขายภาพเลยนะ100 บาทเหมือนเดิมเลย ต่อมานะก็จะเป็น Apple Cutie นะครับคือแบบชิ้นใหญ่มากเป็นสีเขียวนะ สีขาวไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่นะส่วนมากก็จะเข้ามาเป็นสีเหลืองเนาะก็ราคาชิ้นละ100 บาทเท่านั้นนะ ถูกมากๆ100 บาท ต่อมานะก็จะเป็นไดโนเสาร์นะ ตัวนี้ก็คือแบบแจ็คพอตเลยนะ เพราะว่าตัวนี้คือราคาถูกมากๆเพราะว่าอันนี้คือได้มาเท่าทุนเลยนะ แล้วก็เพราะว่ามันมีตำหนิมา คือมันมีตำหนิมานะ แต่ว่ามือหนึ่งแน่นอนนะกลิ่นหอมแพ็กเกจก็ปิดไม่ได้นะ ก็คือแบบขอคนรับได้จริงๆนะ ตัวนี้มีตำหนินะ120 บาท 120 บาทเท่านั้นนะครับ ใครก็ขายภาพมา ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ จะเป็นโถน้ำผึ้งนะ คือชิ้นใหญ่มาก ใหญ่มากๆนะ เป็นของไอ้นี่นะจำชื่อแบรนด์ไม่ได้แหละ เออ นั่นแหละนะ ก็ตัวนี้ชิ้นละ130 บาทเท่านั้นนะ ชิ้นใหญ่มาก 130 บาทนะครับใครก็ขายภาพไปเลยนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ จะเป็นปังกงขอยบูมก็คือแบบแจ็คพอตมากๆนะสำหรับล็อตนี้ ชิ้นใหญ่มาก นี่นะ บีฟินมากๆอะ แต่มา slow นานไปหน่อยนะ slow โคตรโคตรก็ตัวนี้นะแพ็กเกจมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนจะเปิดแล้วนะ แล้วก็แพ็กเกจก็คือจะแบบไม่สวยอะตรงที่ลอกคือจะไม่สวยเลยนะ คือเราบอกเลยนะ จะบอกก่อนนะว่ามันไม่สวยนะ ตรงเปิด ก็ขอคนรับได้นะครับ ตัวนี้ให้ชิ้นละ 199 บาทนะครับ199 บาทนะเขาขายกัน250นะก็คือแบบมีตำหนิค่าแพ็กเกจแล้วคือแบบเราขายราคานี้ก็คือแบบดีงามพระราม8มากๆอ่ะ199 บาทนะครับเขาก็ขายผ้ามาเลยนะก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย